สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆวันนี้ผมก็มาหมายใกล้ๆหมายเดิมนะผมพอดีหมายเดิมเนี่ยมีคนตกอยู่นะครับผมก็มีพี่ๆน้าๆเขามานั่งเฝ้านะผม ก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูฝั่งทางนี้นะครับผม ก็วันนี้เราก็จะมาแก้เกมโดยการห้อยตูดขนมปังเหมือนกันนะผมนี่ แล้วเราก็จะมีหัวเชื้อมาใส่นะผมวันนี้ ก็สูตรเช่นเดิมเช่นเคยนะผมวันนี้ก็เป็นของช็อปฮีโร่นะผมเหยื่อ เดี๋ยวเรามาทำ รีบกันเลยครับผมวันนี้ ครับผม ปลาก็ค่อนข้างที่จะขึ้นเยอะเหมือนเดิมนะครับ ครับผม ก็ลงไปทั้งหมด3คันก่อนนะครับผมก็รีบนะผมมาถึงหมายจะ8:30อีกแล้ววันนี้ ก็ยังว่านะบางทีเราก็เหนื่อยๆเพลียๆแล้วก็ออกมาสายบ้างอะไรบ้างนะผมก็เลยรีบลงไปก่อนเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็ค่อยๆเคลียร์ลงหน้าตรงนี้แล้วผม ก็เผื่อที่จะได้ลุ้นเนาะต้องรีบทำแต้มเพราะว่าเช้าๆเนี่ยปลามันล่องขึ้นเยอะนะผมเดี๋ยวสายๆมาก็จะนิ่งจะเงียบแล้วเพราะฉะนั้นรีบลงได้รีบลงนะผมไปเราไปลุ้นกันเลยครับผมว่าตอนที่เรากำลังจะจัดของเนี่ย3คันเนี่ยจะเห็นผลงานเลยหรือเปล่านะผมไป เอาแล้วครับเล่นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต้องลงไปฝั่งนี้นะผม โอ้ กล้องก็ยังตั้งไว้ไม่ดี ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะผมอันนี้ แล้วก็ที่ตักก็อยู่ข้างบน มาคนเดียวลำบากมาก ทุลักทุเลมากพี่ๆนะ โอ้โห ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะผมเมื่อกี้กล้อง ตัวตั้งขากล้องก็ไม่ได้เอามาติดไว้กับรถก็หมุนนะผม นี่ ขึ้นมาแล้วผม ใช้เวลาไม่ถึง10 นาทีครับผมหมายนี้นี่ ก็หัวเชื้อ กับสูตรผสมเดี๋ยวไปบอกอีกทีนะผมตอนนี้ปลากำลังเข้านะผมเช้าๆปลาเข้าครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมไป เบ็ดก็ขี่ห้างครับ <laughs> หักเลยรุดเลยว่าเป็นยัง ใจความสำคัญพี่ๆนะไม่ต้องเขินหรืออายนะครับออกมาหาปลานี่เรามีอะไรเราก็เอาแบบนั้นแล้วผมมันเป็นความสุขของเรา ความที่เราอยากมาพักผ่อนอยากมาหาปลานะผมเราไม่ได้เอาอุปกรณ์มาโชว์ใครนะผมส่วนพี่ๆนะมีดีๆสวยๆ ก็สุดยอดแล้วครับผมอันนั้นก็เป็นไอดอลต่อไปก็ทุกคนก็มีความหมายมันมีความหวังเหมือนกันนะผมที่จะได้ของดีๆสวยๆแต่ตอนนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรก็รอครับผม มีสวายเข้าตัวหนึ่งครับ สวายเข้าเมื่อกี้ครับเพิ่งลงเบ็ด ครับ
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้ตัวหนึ่งครับ
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่อยู่ครับตัวนี้ ก็เห็นขึ้นน้ำนู่นมานี่ก็เลย เห็นว่างก็เลยดักนี้ ก็มีน้าแวะมาคุยนะผมก็จะมาลงใกล้ๆเห็นเราได้เยอะปลานะผมก็แกจุดหมายแกอยากได้ตะเพียนไม่ยากครับเดี๋ยววันนี้เราจะจัดไปแบ่งกันสัก10 โล เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว นี่เพิ่งเปลี่ยนเหยื่อมานะพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้หลุดพี่น้องเอ้ย มันเนี่ย ตรงนู้นน่ะมันเป็นป่าเนาะ ถ้าว่ามันกินเนี่ย เราต้องพยายามเอามาล่องนี้ให้ได้ เฮ้ย เพิ่งตีไปเองนะพี่น้องเมื่อกี้ เหยื่อใหม่ เหยื่อใหม่ นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวตีใหม่ ตีใหม่ เดี๋ยวเหยื่อยังไม่ทันแตกเลย ไม่ถึง 2 นาทีเลย รู้แล้วเทคนิค เดี๋ยวเราจะไล่เก็บคันใหม่ คันที่ว่าตีไว้แช่ๆ นานๆ ให้หมดเลย จะได้ลงใหม่ โอ้ เหนื่อย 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 มัน <laughs> มาแอบกินอยู่ด้านข้าง <laughs> เข้าเรื่อยๆ มัน โอ้โหลง ปลาเล็กครับผมสร้อยนกเขาผมติดคีบครับผมดึงเลยดึงแรง ก็ยังว่าแล้วผมถ้าปลาเล็กมันจะดึงแรงแต่เราก็ <laughs> เรานั่งลุ้นตั้งนานเนาะก็มีอาการเป็นธรรมดานะทุกคนนะ ใครจะหาว่าน้าชายว่าอย่างงู้นอย่างนี้แสดง <laughs> มันไม่ใช่มันเป็นอาการอ่ะถ้าเรานั่งจ้องจริงๆแล้วทำไม่เห็นปลากินมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยใจชื้นแบบ <laughs> กลัวไม่ทันนะเนาะ <laughs> ครับผมแต่เมื่อกี้ปลาใหญ่นะเสียดายดึงเนิบเนิบเมื่อกี้นี่เฮ้ยเสียดาย วันนี้น่าจะทั้งวันนะผมวันนี้ ส่วนสูตรเหยื่อที่ว่าผมใช้หัวเชื้อฉีดตรงขนมปังเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีท้ายคลิปแล้วกันเนาะตอนนี้มันไม่มีเวลาให้ดูเนาะเรามาลุ้นด้วยกันไปก่อนโอเคครับผมไปลุ้นช็อตต่อไปเลยครับผม ขาด เฮ้ยแล้วตีเบ็ดยังไงเบ็ดเขียวอ่ะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ <laughs> เพิ่งตีวางไปเมื่อกี้ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ อยู่ โอ้ยปลาเล็ก ไม่อยู่เพื่อนๆโอ้ย ติ๊กติ๊กติ๊กเลย โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว มัน มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกินน้ำนำกันเด้อทุกผู้ทุกคน ก็ตอนนี้ก็เที่ยงนะผม จะบ่ายโมง ก็ช่วงนี้จาก 11 โมงถึงเที่ยงก็จะเงียบๆอย่างนี้นะผม ก็มาหาทำกับข้าวกับน้ำ วันนี้ก็เมนูเฮาก็ได้เป็นผัดฉ่าด้วยครับผม ผัดฉ่าหรือผัดเผ็ดอะไรก็ว่ากันไป แซ่บๆ มาไปกินนำกัน ครับพี่น้อง อิ่มไปแล้วมื้อนึง ก็บ่ายโมงพอดี ปลาก็เงียบๆ ที่ว่าผมก็มาคุยกันเนาะ วันนี้ คุยกันเล่นๆหัวๆ หมู่เพื่อนฝูงกันพี่น้องกันเนาะ ก็อยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศแบบผ่อนคลายแบบรีแลกซ์ เองไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเสียเงินหลายบาท หรือว่าเสียเงินเท่าไหร่ อันเนี้ยถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าถามผมนะ ซื้อเหยื่อถุง 25 บาท จักสองถุงก็เป็น 50 บาท เม็ดโฟมอะไรเบ็ดเองก็น่าจะมีอยู่แล้ว แล้วเองก็ออกมาหาหมายทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคลองน้อยคลองใหญ่ ใครอยู่ใกล้แถวไหนมันก็ยังพอมีเนาะ มานั่งเล่นนั่งหัวกันดีกว่าเองไปจบอยู่แต่หน้าโทรทัศน์ หน้าโทรศัพท์เนาะ สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นกันอีกครั้งนะครับผม พี่ๆน้าๆ ก็ช่วงเย็นมาผักตบก็ไหลมาเรื่อยนะผม ผักตบก็เยอะ เก็บเคลียร์เบ็ดแล้วเคลียร์เบ็ดอีก ก็คงจะได้กลับแล้วนะผมวันนี้ ก็วันนี้ก็อย่างที่บอกนะผม เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าอาหารที่เราใช้กับหัวเชื้อที่เราฉีดมันมีอะไรบ้าง นี่ครับผม วันนี้ผมก็ใช้เหยื่อตัวนี้ครับผม ช็อปฮีโร่ครับผม ถุงเดียวเองครับผม ผสมน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยครับผม ผสมน้ำหน้าหมายแล้วก็ใช้ได้เลย แล้วก็ห้อยด้วยตูดขนมปังเหมือนอย่างคลิปที่แล้วนะผม แล้วก็นี่ครับผม ตัวช่วย ออกเขียวๆนะผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับผม ว่าผมพอดีผมซื้อหัวเชื้อมาจะเป็นใบเตยขวดหนึ่ง แล้วก็กล้วยขวดหนึ่งผสมเข้ากัน แล้วก็ใส่ป๊อกกี้นะครับผม แล้วก็ ไอ้ที่ห้อยตูดขนมปังแล้วก็ฉีดฉีดใส่แค่นี้เองครับผม ก็ถือว่าวันนี้สวายเข้ารู้สึกจะเป็นสองแต้มนะผม รู้สึกจะตัวใหญ่มากเลย แล้วตัวที่สองเนี่ยมันติดตรงป่าหญ้าฝั่งนู้นนะผม ดึงมาไม่ได้มันเกี่ยวแล้วก็หลุดไปเลย ปลาก็ขึ้นเรื่อยๆนะผม ปลาสวายขึ้นเรื่อยๆนะผม ตรงนี้ ก็ถ้าช่วงนี้พี่ๆน้าๆอยู่แถวปากคลอง 13 อยู่แถวเลี้ยวมาจากธัญญานิดนึง ถ้าอยากมาเล่นสวายก็มาลองดูนะผม ก็เห็นพวกขี่มามองมาดูอยู่ ก็ไม่รู้เขาจะเอาอวนเอาอะไรมาลงตอนไหนนะผม ก็ถ้าพี่ๆน้าๆอยากมาตกอยากมาวัดดวงก็ว่างก็มานะครับผม ช่วงวันธรรมดาก็ลองมาดูครับผม โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมเอาปลาขึ้นมาให้ดูผลงานอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวผลงานเราวันนี้ แต้มเดียวใหญ่ๆแล้วครับผม อีกแต้มหนึ่งหลุดไปนะผม ครับผม หมานๆครับ